สวัสดีค่ะ เรามาฟังดวง 12 ปีนักษัตรกันนะคะ ประจำช่วงของรายสัปดาห์นะคะสำหรับสัปดาห์ในระหว่างวันที่ 15 นะคะถึงวันที่ 21 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 ค่ะ เรามาดูค่ะ คนที่เกิดในปีระกาค่ะ มาดูซิว่าคนปีระกามีอะไรบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงผู้ใดนะ คะ มาดูว่ามันจะเป็นแนวทางนะคะในการดำรงชีวิตนะคะ เป็นอย่างไรบ้างงานเงินรักมาดูนะคะ โอ้ยปัญหานี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะเนี่ยนะคะ นะคะไม่น้อยหน้ากว่าคนที่เกิดปีอื่นๆนะคะ เจ้าชะตาได้ไพ่นะคะ Page of Pentacles แบบนี้นะคะ มาในกลุ่มก่อน มีเท่าที่ดูปีระกาเนี่ยนะคะ กำลังที่จะมองหานะคะกำลังมองหาอะไรมองหารายได้นะคะ อยากได้รายได้ทำยังไงก็แล้วแต่คนปีระกาน่ะคิดว่าจะทำยังไงให้มีรายได้เข้ามาทุกๆวัน นะคะ ที่ผ่านมาหรือว่าในช่วงระยะเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมารายได้น่ะมีเข้ามาผ่านมือนะคะ แต่ว่าคนปีระกาไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรนะคะ มีโอกาสที่มีช่องทางในการเงิน มีคนหยิบยื่นโอกาสให้นะคะ ช่องทางทำมาหากินให้แต่มันไม่พอค่ะ ไม่พอแน่นอนนะคะ ตำแหน่งของพื้นฐานดวงชะตานะคะ มันขึ้นมาคือความไม่พึงพอใจนะคะเขาเรียกว่า Four of Cups แบบนี้ความไม่พึงพอใจเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ นะคะนะไม่พึงพอใจแล้วยังไงอ่ะนะคะ บางคนมีช่องทางในการหาเงินนะคะ ทางเดียวก็ต้องหางานเพิ่มไหมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะในอนาคตอันใกล้เนี่ยในสิ่งที่คุณกำลังโฟกัสหรือมองหาเกี่ยวกับเรื่องของงานเพิ่มนะคะ หรือใครสมัครงานไว้คุณมีโอกาสจะได้รับสัมภาษณ์งาน นะคะ มันเหมือนว่าเฮ้ยมันสมัครงานไปแล้วรู้สึกว่าจะไม่ได้แล้ว หรืออะไรที่เรากำลังรออยู่ รอเงินอยู่ดูเหมือนจะไม่ได้แล้ว แต่สรุปแล้วอนาคตอันใกล้เนี่ยค่ะคุณจะได้รับเงินที่คุณรอคอย บางคนรอคอยเรื่องอะไรนะคะ เงินตกเบิกนะคะ เงิน เกี่ยวกับเรื่องของค่า incentive เบี้ยขยัน หรือเงินที่เราแบบ ไปทำผลกำไรไว้แล้วอะไรพวกนี้นะคะ เป็นเงินที่เรารอแล้วกัน มันจะมีโอกาสที่จะได้รับเงินเก่าที่คุณรอคอย เป็นเงินที่คุณสะสมไว้ก็ได้นะคะ หรือเป็นเงินที่มาจากงานแบบบางคนมีเบี้ยนะคะ ค่าตำแหน่งขึ้นได้ค่าตำแหน่งได้อะไรพวกนี้มันได้หมดเลยค่ะนะคะ หรือเบาๆก็จะมีคนนำงานนำเงินมาให้ นะคะ แต่มันเป็นมองว่าเป็นของเก่าหรือในสิ่งที่คุณได้สั่งสมไว้ หรือเงินคุณที่สั่งสมไว้ก็ได้ นะคะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ เป็นแบบนั้นหรือบางคนจะต้องแบบหรือเบาๆไม่ได้มีอะไรสะสมเลยค่ะหมอพิมพ์เพียงแต่ว่าจะไปเอาเงินในอนาคตอะที่เราฝากไว้อะนะคะ มาใช้ก็ได้บางคนไปเบิกเงินค่าเบี้ยประกันมาก็ได้นะคะ เป็นเงินที่สั่งสมเกี่ยวเรื่องของการส่งประกันไหมจะไปกู้เงินประกันไหมหรือว่ากู้บัตรเครดิต นะคะ เพราะว่าอะไรป่ะทำไมหมอพิมพ์มองอย่างนั้น เพราะว่าตำแหน่งของปัญหาของคุณมันตกไพ่เดทกับไพ่3ดาบนะคะ Three of Swords แบบนี้ คือมันจะได้เงินมาหมุนได้เงินมาใช้จ่ายมาจากสัญญา นะคะ สัญญาที่มันไม่เป็นไปตามข้อตกลง หรือบางคนฝากเงินไว้เนี่ย อาจจะต้องดึงเงินตัวนั้นออกมาใช้นะคะ เพื่อมาแก้ไขปัญหาในชีวิตของคุณก็ได้ นะคะ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะคะ หรือ บางคนก็จะได้เงินมาจากการเจ็บป่วยนะคะ เงินชดเชยนะคะ การผ่าตัดการเจ็บป่วย บางคนแอดมิดมา บางคนทำประกันไว้ มันจะได้อย่างใดก็อย่างหนึ่ง นะคะ มันก็จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเกี่ยวเรื่องของการเงินเรื่องสุขภาพกันก่อน มาดูในกลุ่มของคนที่ทำงานนะคะ คุณกำลังมองหานะคะ คุณจะได้รับการโปรโมทโปรโมชั่น นะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่เรารอคอยมานานแล้วนะคะ หรือบางคนการงานของคุณกำลังมีเรื่องให้คุณจะต้องตัดสินใจว่าเอ๊ะนะคะ จะไปงานที่เราสมัครใหม่ไว้ดี หรือเราจะทนอยู่ที่เดิมดี มันจะมีเรื่องให้คุณตัดสินใจ แต่ว่าในอนาคตอันใกล้คุณจะตัดสินใจได้ว่าคุณจะอยู่ที่เดิมหรือจะไปที่ใหม่ นะคะ แต่จะบอกว่าในสิ่งที่คุณกำลังเลือกแล้วอ่ะ มันจะเป็นผลดีอนาคต เพราะฉะนั้นคนปีระกาไม่ต้องเครียด นะคะ มองหาในสิ่งที่ดีที่สุดแหละ ให้กับตัวคุณนะคะ คุณจะรู้นี่นะคะ งานเก่าหรืองานใหม่ดีเปรียบเทียบแล้วนะคะ หักลบแล้วสังคมดีไหมจะเป็นยังไงไปต่อได้ไหมได้เงินเพิ่ม ก็พิจารณาในสิ่งที่เราต้องการแค่นั้นเอง นะคะอ่ะต่อมาจ้านะคะ มีเรื่องอะไรบ้าง ในกลุ่มพ่อค้าแม่ขายนะคะ พ่อค้าแม่ขายช่วงนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเราจะกักตุนสินค้านะคะ สินค้าเก่าที่เรามีอยู่ในมือหมอพิมแนะนำว่าให้เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนแพ็กเกจนะคะ เปลี่ยน เขาเรียกว่ารูปแบบ นะคะ เปลี่ยนวิธีการ ในการ เขาเรียกว่าสิ่งของที่เราขายอยู่ไม่ว่าคุณจะขายผักขายผลไม้นะคะ ปรับเปลี่ยนราคาก็ได้ไหมนะคะ เปลี่ยนสินค้าใหม่เพื่อให้ตอบโจทย์ กับความต้องการของลูกค้าไหม ถ้ามันค้าขายไม่ดีก่อนหน้านี้ให้มีการเปลี่ยนแปลง นะคะ ให้มีการเปลี่ยนแปลงและมันจะค่อยๆดีขึ้น มันจะเป็นลักษณะของการกระตุ้นลูกค้าได้มากขึ้นดีกว่านะคะ เป็นประมาณนั้นนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะคะ ถ้าค้าขายไม่ดีมาก่อนหน้านี้มาชักหน้าไปถึงหลังลูกค้าน้อยลง หรือว่าบางคนแบบเก็บเงินจากลูกค้าไม่ได้ลูกค้าติดหนี้นะคะ แต่ว่ามันจะมีคนนำเงินมาให้คุณ เป็นลักษณะของการแบ่งจ่ายนะคะ จะไม่ว่าจะได้น้อยได้มากก็ถือว่าได้เงินคืนแหละ นะคะ ปีระกาเนี่ยนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ไม่ได้ อนาคตได้จะได้เงินคืนจากเงินที่เรารอมานานนะคะ ก็จะเป็นลักษณะหลักพันถึงหลักหมื่นหลักแสนก็ได้แล้วแต่ดวงชะตาแต่ละคนไม่เท่ากัน นะคะเนาะก็ถือว่าเป็นข่าวดีให้ยิ้มได้แล้วกันนะคะ อาชีพบริการไปได้สวยค่ะ อาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ค้าขายของเก่าไปได้ นะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายระวังค่าใช้จ่ายโดยที่แบบมันไม่จำเป็น นะคะ บางคนจะเป็นหนี้ นะคะ มีบางคนจะวางแผนเกี่ยวเรื่องของการเป็นหนี้ก็มีก็ว่ากันไปนะคะนะแต่ว่ารายได้ไม่ขาดมือ นะคะรายได้ไม่ขาดมือนะคะสำหรับคนที่แบบ เกิดในปีระกานะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าในเรื่องของการงานมีการขัดแย้งภายในองค์กรของคุณก็เป็นช่วงที่แบบ เราปกป้องตัวเองดีกว่านะคะ ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของใครดีที่สุดนะคะนะ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ทำงานนะคะ อ่ะมาดูเรื่องเงินบ้าง เรื่องเงินจะมีค่าใช้จ่ายไปกับสถานที่ที่อยู่อาศัยของคุณ นะคะ แน่นอนนะคะ หรือว่าคนที่บ้านมีโอกาสเจ็บป่วย นะคะนะ ประมาณนั้นนะคะ หรือว่า พูดง่ายๆว่าหรือจะมีการเข้าใจผิดนะคะ เกิดความแตกแยกทะเลาะเบาะแว้งกับปัญหาเก่าๆที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ปัญหาเก่ามันย้อนกลับมาทำให้เราไม่สบายใจ มากกว่า นะคะ ตำแหน่งที่บ้านที่อยู่อาศัยนะจ๊ะ เรื่องเงินนะคะ ถ้าเรื่องเงิน ถ้าก่อนหน้านี้มาใครยืมเงินคุณไปมีโอกาสได้คืน แต่ถ้าเกิดจะมีคนมายืมเงินเพิ่ม แนะนำว่าต้องพิจารณานะคะ เพราะว่า เขาไม่บางทีอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะนะคะ อาจจะ ปัญหาที่ หมอพิมพ์กลัวว่าคุณจะได้รับการกระทบกระเทือนหรือไม่สบายใจนะคะ ถ้าเกิดว่าเงินหลุดลอยไปจากให้กับคนอื่นแล้วอะมันจะไม่ได้เป็นไปตามสัญญาที่เขาตกลงกับเรา นะคะ ต้อง พิจารณาให้ดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ เป็นเรื่องของบาดใจนะคะ หรือว่าเงินที่เราคาดหวังไว้อะ มันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง เบาๆก็ถูก การลงทุนอะไรต่างๆ ก่อนหน้านี้มาอาจจะมีเรื่องการขาดทุนหรือถูกเบี้ยวหนี้ได้นะคะ หรือใครที่แบบมีคนเบี้ยวหนี้มาแล้ว อาจจะมีเงินมาให้เราก็ได้ แต่เป็นลักษณะของการแบ่งจ่าย หรือได้น้อยกว่าที่เราคาดหวังแค่นั้นเอง มาดูเรื่องของความรักค่ะ ปีระกาช่วงนี้นะคะ คนรักของคุณน่ะ กับคุณน่ะคุยกันน้อยลง ยิ่งคุยยิ่งมีปัญหาแตกคอหรือความไม่เข้าใจกัน ปัญหาเดิมๆซ้ำๆที่ไม่รับการแก้ไข อันนี้ต้องระวังเรื่องของความสัมพันธ์ คุยน้อยลงต่างคนต่างอยู่นะคะ คุณก็กำลังมองหาช่องทางในการหาเงิน ส่วนคนรักของคุณก็ดูเหมือนแบบไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ เราก็พูดง่ายๆว่า หรืออาจจะปีระกาเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยอยู่คนเดียว เหนื่อยทั้งลูกบริวาร ปัญหาที่ต้องจัดการนะคะ มันเครียดไปหมด มีความกังวลไปหมดเกี่ยวเรื่องของอนาคต นะคะ เราก็ เอาเท่าที่เราไหวค่ะคุณนะคะ ประคับประคองให้ได้มากสุดเกี่ยวเรื่องของความสัมพันธ์นะ ต่อมาค่ะนะคะ คนโสดล่ะ คนโสดนะคะ มันก็จะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ แต่ต้องมองว่าคุณโสดจริงไหม คุณตัดใจจากรักเก่าได้หรือยังนะคะ หรือบางคนยังเจ็บปวดกับความรักเดิมๆอยู่ มันทำให้เรากลัวความสัมพันธ์ในโอกาสต่อไปได้ เพราะฉะนั้นความรักก็ต้องแบบพิจารณาหมอพิมพ์ว่า ยังไม่ใช่จังหวะนะคะ ที่ เราจะเขาเรียกว่าเปิดใจให้กับคนอื่นเข้ามา ต้องอาศัยระยะเวลานะคะนะในการเรียนรู้กันไปนะคะ เกี่ยวเรื่องของความรักนะจ๊ะ มาดูวันที่ดีค่ะ วันที่ดีของปีระกาเป็นยังไงบ้าง วันที่ดีของคุณคือวันที่ 15 นะคะ 15 ค่ะ 18 19 20 21 วันดีนะคะ ระวังสุขภาพนะคะ ช่วงของวันที่ 16 17ช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยโอเคนะ มีเรื่องที่ต้องจ่ายอ่ะจะต้องให้จ่ายเงินเยอะด้วยนะคะ ถ้าเกิดจะทำเอกสารสัญญาในช่วงของวันที่ 16 17หมอพิมพ์มองว่างดค่ะ ให้เลื่อนออกไป นะคะ ให้เลื่อนออกไปนะ เพราะว่าโครงการที่คาดหวังไว้มันมีอุปสรรค โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาเรื่องเอกสารสัญญาอะไรมาไม่จบค่ะยืดเยื้ออ่ะ นะคะ แต่ว่าทิศที่ถูกโฉลกของคุณคือทิศตะวันออกค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเสริม ดวงนะคะ ทำบุญ นะคะ อันดับแรกหมอพิมพ์อยากบอกว่าทำใจก่อนนะคะ หรือถ้าเกิดว่าจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแบบ คนเจ็บป่วย คนพิการนะคะ หรือตามโรงพยาบาลได้เลยนะคะ ช่วงนี้เนี่ย สุขภาพเราปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้หรือการไหลเวียนของโลหิตนะคะ ระวังให้ดื่มน้ำเยอะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของน้ำน้อย นะคะ สุขภาพเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงหรือว่าระบบเลือดเส้นเลือดมีปัญหานะคะ บางคนเจอปัญหาเส้นเลือดขอดไหมนะคะ หรือบางทีก็อาจจะมี เขาเรียกว่าของแหลมคมทิ่มแทงนะคะ ทิ่มแทงทำให้เราแบบเสียเลือดเสียเนื้อได้เลือดตกยางออกได้นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ บางทีแบบอาจจะโดนมีดบาดของมีคมบาดอะไรพวกนี้ เนาะนะคะ แต่ถ้าเกิดต้องระวังเกี่ยวเรื่องของการขับรถนะคะ รถของเราอาจจะโดนแบบลมยางมีปัญหาโดนของมีคมทิ่มหรือโดนข่วนได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะคะ อ่ะมาดูค่ะโชคค่ะ มันจะมาจากคนนำเงินเก่านำมาให้ แต่ถ้าเกิดอยากซื้อจริงๆนะคะ ถ้ามองว่าเป็นเลขเบอร์โทรศัพท์เบอร์เก่า นะคะ เบอร์ที่เราไม่ค่อยได้ใช้อะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ ที่เห็นประมาณแค่นั้น นะคะ ให้ตามเลขเก่าไว้อะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าบางคนแบบ เลขบุญก็ได้ ลองซื้อเกี่ยวเรื่องของสายบุญดู แต่เลขหน้าไพ่ก็จะเป็นเลข 9229 2332 4994 นะคะ และ 368863 และ 1364 ค่ะ นะคะ เลขก็จะอยู่ประมาณนี้ สีเสริมดวงเลยค่ะ ชมพูเขียวค่ะ ชมพูเขียวได้นะคะ สีม่วงได้ไหม ได้ค่ะนะคะ แล้วก็อยากจะให้งดสีดำยกเว้นคนที่จะต้องไปงานเจ็บงานจะก็ตามเทศกาลตามโอกาสตามวาระได้นะคะ และช่วงนี้สุขภาพค่ะ พักผ่อนไม่พอ ไม่เพียงพอนอนไม่หลับ มีเรื่องให้ต้องแบบคุ้นคิดตลอดเวลา มันคิดแล้วคิดอีกย้ำคิดย้ำทำนะ มันทำให้แบบบางคนก็หลับแล้วหลับหลับตื่นตื่นตื่นกลางดึกอะไรเงี้ย ต้องดูแลพักผ่อนให้พอ หรือบางคนการเข้านอนไม่ตรงเวลานะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยเบาๆปัญหาไมเกรนภูมิแพ้ลมพิษค่ะ เอาละค่ะ นี่คือดวงชะตาโดยรวมนะคะ ของท่านที่เกิดในปีระกา นะคะ แล้วเราก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ